สละเอ
เออ
ใส่ก่อนเอิญ
เอาใช่เออนามสกุลนอนอยู่ข้างในเนาะชื่อชื่ออะไรนะ
จะเออค่ะ
นาง
ชื่อแฟนค่ะ
สามคนสามคนลูกหนึ่งอ๋อ
หาได้เลยนะฮะนี้ อย่ามาปากผมนะ
แต่ว่า ฉันเป็นลมแล้วก็จะลม เดินไม่ไปได้
เป็นลมลม
จะมียากินอยู่เนาะ ยาขาดยานะคะแต่ยาหมดไป
ไปหมดเลยคนนี้ ผู้สร้างหรือว่าจะลง ที่เดียวที่เราจะทำเรื่องอะไร ดูบ้านนี้
เป็นเปียก
สี่ห้าหลัง
ครับ
เดี๋ยวขาดกำลังคนมาช่วยโทรบอก
ได้เดี๋ยวผมค่อยประสานกัน
ส่งส่งกำลังเจ้าที่ทหารมาช่วยใช่ไหมคะ
หลังคา
ทานได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาลูกมาช่วยรับนะครับ อันนี้ครับ
ขอบคุณจ้า
ครับผม หนักหนัก ทานข้าวครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทานข้าวเลย
ข้าว
ว่าต่อไป ทานได้เลย
ไปสามคนทำไม
เดี๋ยวอาหารสดต่อ ขออาหารสดด้วยครับสามสามสี่ มาได้เลยมาได้เลย อ้าว ครับ บอกแจ้งเขายังครับว่า
แจ้งแล้ว
กระเบื้องที่ผมคุยกันแล้วเขาบอกว่า
กระทบล้าว ข้างในห้องข้างในก็เปียกหมด
นี่
ข้างหลังแต่ลมมันคือกระเบื้องไปก็ไป ดันกระเบื้องข้างหลัง ลงบนกระเบื้องข้างหลัง เด็กข้างบ้านเลยมา
อันนี้อันนี้แกกด
เอ้ยนี่แกตู้มาเลยนี่แกตู้มาเลย
ไปกดเล่น
นี่แกตู้
อันนี้เดี๋ยวก็ทางนี้คุณผู้พันเขาดูแลทางนี้ให้กระเบื้องมาแล้วเดี๋ยวก็ค่อย
ข้างล่างมันเป็นรูปรูปเป็นรูปเนี่ย
แต่ตอนมาเราชี้กันแล้วกันครับ
รับรับรับก่อนรับ
อ่า เดี๋ยวรับไหมครับ
มาลูกหน้ามาดิพวกนี้ไหมร้านไหนนี่ร้านร้าน
แบกไหวไหม ไม่ไหว อ้าว
ตั้งได้อย่ามุ้งได้แล้ว
แล้ว